อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหียอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอนที่ภาคเหนือ
ปีกมาช่วงอุจจาสนทนาในช่วงนี้นะเจ้าคุณผู้ชมอู้ถึงเรื่องของปีน้องเกษตรกรกันสักหน่อยหนึ่ง
แม่นเจ้า
เนาะโดยเฉพาะตีละปูนเองนะเจ้าเรื่องของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ช่วงนี้เป็นจะได้ราคาดีกอหรือว่าตั้งเกษตรจังหวัดเปิ่นมีการประกันราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จะได้กันผ่องวันนี้จะได้มีโอกาสอุจากับทางท่านเกษตรจังหวัดลำพูนนะเจ้าคุณวิไลอุตสาเจ้าอุจากับเฮาผ่านทางระบบซูมนะเจ้าสวัสดีเจ้าท่านเกษตรจังหวัดลำพูนเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
เจ้ายินดีต้อนรับเจ้าสู่เจ้านี่ตีภาคเหนือนะเจ้า
ค่ะ ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะพิธีกรทั้งสองท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือนะคะต้องขออนุญาตไม่อู้กับเมืองนะเจ้ายังอู้กับจ้างเจ้า
เจ้า <laughs> ได้เจ้ามาว่ากันเจ้าแต่พอจะฟังกำเมืองออกอยู่นะเจ้า
ได้เจ้า
เออฟังออกค่ะฟังออกอาจจะมีบางคำที่จะต้องอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ
เจ้า ได้เลยเจ้าเขาก็จะมาถามเมืองนัก
ค่ะค่ะก็
เนาะ <laughs>
<laughs> ได้เลยเจ้า
<laughs> ต้องขอเวลาศึกษาอีกสักหน่อยนะคะ
ได้เลยเจ้าถ้าถามท่านเกษตรสักน้อยหนึ่งถ้าอู้ถึงตีละปูนเองเฮามีพื้นที่ตีปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นักน้อยขนาดไหนเจ้า
ค่ะ ค่ะจังหวัดลำพูนนะคะก็เป็นจังหวัดเล็กๆนะคะ มีพื้นที่การเกษตรประมาณ 790,000 ไร่เศษอะนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นลำไยเป็นพวกไม้ผลไม้ยืนต้นซะส่วนใหญ่นะคะแต่ว่ารองลงมาจาก ลำไยก็คือเป็นพืชไร่ซึ่งพืชไร่ หลักๆของเราก็คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะคะซึ่งมีพื้นที่เกือบ 60,000 ไร่นะคะประมาณ56,000 ไร่เศษนะคะซึ่ง พื้นที่ปลูกส่วนใหญ่ ก็จะอยู่ที่อำเภอลี้นะคะอำเภอลี้แล้วก็อำเภอทุ่งหัวช้างนะคะ
เจ้า
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ ในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยก็เป็นพืชที่ถือว่าเป็นพืชหลักของทางพี่น้องเกษตรกรทางลี้ก็ว่าได้นะคะสามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ถึงปีละเกือบ 400 ล้านบาทนะคะก็ถือว่าเป็นพืชที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งของจังหวัดลำพูนของเรานะคะ ค่ะ
เจ้าท่านเกษตรเจ้าถามแหมสักน้อยยังข้าวโพดเองเนี่ยเฮาก็จะเป็นข้าวโพดกิน
แม่น
แบบเฮาก็จะฮู้จักเฮาก็จะได้ยินว่าเป็นข้าวโพดที่เฮาเอามากินกันแต่มันเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แสดงว่า
กิน เจ้า
ประเภทของข้าวโพดหรือชนิดของข้าวโพดเปิ้นจะมีการแยกเลยว่าอันนี้เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นข้าวโพดเตี้ยวมากินประมาณอี้เข้าใจถูกก็เจ้าท่านเกษตรเจ้า
เข้าใจถูกค่ะ มันจะขึ้นกับพันธุ์นะคะ ซึ่งพันธุ์แต่ละพันธุ์นี่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ
อ๋อ
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็จะเป็นพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่ง ซึ่งข้าวโพดที่เราทานฝักสดก็จะเป็นข้าวโพดอีกพันธุ์หนึ่ง
อื
ไปทานฝักอ่อนก็จะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ
ม
ก็จะเป็นคนละพันธุ์กัน คนละประเภทกันนะคะ
อ๋อ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยเราเอามากิน มันก็จะกินไม่อร่อยนะคะ
อ๋อ
มันจะแข็งมากนะคะ ก็จะรสชาติจะไม่ได้นะคะ เอาไปเลี้ยงสัตว์อย่างเดียวเลย แล้วก็
อื ม
นะคะ ก็ตรงนี้การปลูกการดูแลรักษาก็อาจจะไม่พิถีพิถันเหมือนที่ข้าวโพดที่เรารับประทาน ถ้าข้าวโพดที่เรารับประทานนี่ก็อาจจะต้องดูแลกันสักนิด
เจ้า
นะคะค่ะในเรื่องของคุณภาพและก็ความปลอดภัยนะคะค่ะ
เจ้า ในการปลูกข้าวโพดนะเจ้าปัญหาของเกษตรกรที่ผ่านมาพบว่ามีปัญหามากน้อยแค่ไหนเจ้า
ปัญหานะคะในส่วนของจังหวัดลำพูนเองนะคะก็หลักๆเลย ก็จะเป็นเรื่องของน้ำนะคะน้ำซึ่งส่วนใหญ่คือเราปลูก เป็นข้าวโพดฤดูฝนนะคะ แล้วเราปลูกเป็นพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะคะเป็นพื้นที่กว้างนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำเนี่ยก็สำคัญแล้วก็ถือว่าเป็นปัญหา ที่ปัญหาหลักนะคะในเรื่องของการขาดแคลนน้ำเพราะว่าเราอาจจะอาศัยน้ำฝนเป็นหลักนะคะ แล้วก็ต้องรอทางท่านเทวดาจะเมตตาสงสารลงมานะคะค่ะเป็นส่วนใหญ่นะซึ่งเกษตรกรที่จะมีระบบน้ำเนี่ยก็จะก็มีเป็นบางส่วนแต่ว่าก็ยังน้อยอยู่นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของน้ำเนี่ย ก็ยังเป็นปัญหาหลักอยู่นะคะแล้วก็ในเรื่องของอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ ในเรื่องของราคานะคะซึ่งราคาเนี่ยก็มันก็เป็นปัญหาที่
เจ้า
ก็ค่อนข้างจะแก้ไขลำบากนะคะปัญหาแต่ว่าตรงนี้เราก็มีเรื่องของโครงการประกันรายได้เข้ามาก็ช่วยแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่งในส่วนของเรื่องน้ำนะคะ
เจ้า เจ้า
ถ้าข้าวโพดเนี่ย ไม่ต้องการน้ำมากเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย
เจ้า
แต่ก็ขาดน้ำไม่ได้
อืม
นะคะเพราะว่าน้ำในช่วงที่ข้าวโพดออกดอกเนี่ยต้องใช้น้ำเป็นหลักในเรื่องของการมาบำรุงเพื่อให้ช่วยออกดอกแล้วก็ติดฝักได้ดีนะคะ ถ้าขาดน้ำในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีผลในเรื่องของคุณภาพนะคะก็ติดฝักน้อยลงคุณภาพก็ไม่ดีข้าวโพดแห้งเสียตายนะคะก็จะเกิดปัญหาตามมาอีกหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากอย่างนึงนะคะเป็นหลัก
เจ้า
เจ้า
เลย
อ๋อ
ส่วนในเรื่องของ เทคโนโลยีความรู้อะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ เรานะคะก็ได้มีการ รวมกลุ่มพี่น้องเกษตรกรนะคะในเรื่องของ เป็นทำจัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ เป็นกลุ่มแปลงใหญ่เพื่อที่จะมามีปัญหาในเรื่องของน้ำไหมมีปัญหาในเรื่องของโรคแมลงมีปัญหาในเรื่องของดินมีปัญหาในเรื่องของการ ปลูกต่างๆนะคะ เราจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในกลุ่มในแปลงใหญ่ซึ่งตอนนี้เราก็ทำมีการรวมกลุ่มกันทั้งหมดแปลงใหญ่ข้าวโพดของเรามีอยู่4แปลงด้วยกันนะคะอยู่ที่อำเภอลี้นี่3แปลงทุ่งหัวช้างอีก1แปลงนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยได้ในเรื่องของแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาไม่เหมือนกันนะ มีปัญหาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ก็จะได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันแก้ไขปัญหาในเรื่องของการผลิตได้ในบางส่วนนะ
เจ้าท่านเกษตรเจ้าถ้าอู้ถึงเรื่องของราคาของ
ค่ะ
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่พี่น้องเกษตรกรเปิ่นปลูกไว้ถ้าเกิดว่าเปิ่นแบบอุ้ยมีการประกันราคาเปิ่นฮู้แน่นอนว่าราคาจะเป็นจะใดเนี่ยเปิ่นก็น่าจะสบายใจอย่างในปีนี้ 2565 2566 เงื่อนไขของโครงการประกันราคา ประกันรายได้ของคนที่เปิ่นปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีนี้เป็นจะไดพ่องเจ้า
ค่ะคืออย่างที่บอกนะคะ ปัญหาของเราเนาะอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของราคาตกต่ำ
อืม
ก็ผลผลิตการเกษตรทุกทุกอย่างเกือบทุกอย่างนะคะก็จะมีปัญหาเรื่องราคาคือถ้าผลิตน้อย ราคาก็ตกต่ำเป็นธรรมดานะคะแต่ว่าในส่วนของข้าวโพดเนี่ยนะคะทางรัฐบาลเองก็มีนโยบายที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของราคาผลผลิตตกต่ำนะคะโดยการ เสนอโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี 2565/66 นะคะซึ่งก็เพิ่งผ่านการอนุมัติจากครม.เมื่อวันที่ 14 นี่เองนะคะสดๆร้อนๆเลยนะคะ
อ๋อ
ค่ะซึ่ง ในโครงการนี้เนี่ยนะคะก็ ทางรัฐบาลได้อนุมัติโครงการได้อนุมัติงบประมาณมาถึง 700 กว่าล้านบาทเลยทีเดียวนะคะมาเพื่อที่จะเป็นการสร้างหลักประกันรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็เพื่อเป็นการรักษาเสถียรภาพในเรื่องของราคา ผลผลิตของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะซึ่งรายละเอียดของโครงการเงื่อนไขต่างๆนะคะก็คือเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการนี้เนี่ยจะต้องเป็นเกษตรกรที่ ไปขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ จะรับประกันที่ความชื้น 14.5% ในราคากิโลกรัมละ 8.50 บาทนะคะไม่เกินครัวเรือนละ 30 ไร่นะคะซึ่งเกษตรกรที่จะ เข้าร่วมโครงการได้เนี่ยนะคะก็ยังต้องมาขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2565 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2566 นะคะ
เจ้า
เจ้า
ค่ะ
เจ้า
คือเงื่อนไขหลักๆค่ะ
เชื่อว่า เจ้าระยะเวลาของโครงการอะไรอย่างต่างๆเราได้มีการประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องเกษตรกรแล้วก็เจ้าท่านเกษตรเจ้า
ค่ะก็ประชาสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องเลยตรงนี้ก็พยายามที่จะ ประชาสัมพันธ์ในทุกพื้นที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอสำนักงานเกษตร เจ้าหน้าที่เกษตรตำบลที่อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องเกษตรกรนะคะก็พยายามสร้างความเข้าใจสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะแล้วก็ให้มาขึ้นทะเบียนกับ
อืม
กรมส่งเสริมการเกษตรเรานะคะ
เจ้า
อย่างต่อเนื่องค่ะค่ะ
เจ้า ตอนนี้สามารถที่จะมายื่นเอกสารเข้าร่วมโครงการได้แล้วแม่นก็เจ้า
ค่ะสามารถเข้ามายื่นเอกสารได้เลยนะคะ
เจ้า
เจ้า
ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2566 นะคะ
เจ้าเอกสารที่ต้องยื่นเนี่ยเจ้ามีต้องใจอะหยังพ่องเจ้า
ค่ะ ก็จะมี ทะเบียนบ้านนะคะสำเนาทะเบียนบ้านนะคะแล้วก็เอกสารสิทธิ์สำหรับเอกสารสิทธิ์นะคะที่พี่น้องเกษตรกร พื้นที่ที่เพาะปลูกนะคะแล้วก็มีสมุดทะเบียนเกษตรกรนะคะ
อื ม
เป็นสมุดเขียว แบบนี้เลยนะคะต้องพกมาด้วยนะคะ
เจ้า สมมุติเกษตรกรที่ต้องไปยื่นคือระยะเวลาที่ลงทะเบียนต้องประมาณกี่เดือนเป็นต้นไปเจ้า
อันนี้สามารถมาขึ้นทะเบียนได้ถึง วันที่ 31 พฤษภาคมนะคะ
อืม
อื
ค่ะ
ม ท่านเกษตรเจ้าแสดงว่าเราต้องมีสมุดเล่มเขียวนี่ก่อน เราถึงจะไปลงทะเบียนได้
ก็คือเราต้องเป็นเกษตรกรก่อน
อ่า
อ่า
เป็นเกษตรกรเนี่ยเขาจะมีสมุดทะเบียนเกษตรกรเล่มเขียวนี้ให้นะคะ
เจ้า
เราเป็นเกษตรกรเนี่ยก็คือเราสามารถปลูกพืชได้หลายอย่างหลายชนิดนะไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เป็นไม้ผลนะคะก็คือพอหลังจากเราเป็นเกษตรกรแล้วเนี่ยพอรัฐบาลมีโครงการอะไรต่างๆอย่างกรณีที่ โครงการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะก็ต้องพอเกษตรกรจะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เกษตรกรต้องมาแจ้งการปลูกนะคะ เกษตรกรจะปลูกข้าวเกษตรกรก็ต้องมาแจ้งการปลูกข้าว
อืม
นึกออกไหมคะ
เจ้า
เจ้า
เวลาเราจะปลูกอะไรเราต้องมาแจ้งปลูกกับเจ้าหน้าที่ก่อน
อืม
เพื่อเป็นการขึ้นไปในทะเบียนของกรมส่งเสริมการเกษตรเวลาที่รัฐบาลช่วยเหลือนะคะเขาก็จะดึงข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยดึงไปเข้าไปในระบบเลยนะคะว่าเราได้มีการขึ้นทะเบียนแล้วเราได้แจ้งแล้วนะบางคนปลูกจริงนะคะปลูกข้าวโพดหรือปลูกข้าวนะอย่างกรณีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยปลูกแล้วทำเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแต่ไม่มาแจ้งเจ้าหน้าที่ข้อมูลในระบบเราก็จะไม่มี
เจ้า เจ้า อืม เจ้า
เพราะว่าตอนนี้การ
กำลังจะถามเลย
<laughs> เพราะว่าการช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้จะอยู่ในระบบหมดเลย
เออ เจ้า
เวลาเราบันทึกข้อมูลลงไปในระบบนะคะทางธกสเขาจะดึงข้อมูลจากระบบของกรมส่งเสริมการเกษตรไปที่ธกสนะคะธกสก็จะดูเสร็จปุ๊บโอนเงินกรณีที่มีส่วนต่างอะนะคะ
อืม
ส่วนต่างของราคาที่รัฐจะชดเชยให้นะคะเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธกสเลยไปถึงเกษตรพี่น้องเกษตรกรเลยแต่ถ้าคนไหนไม่มาขึ้นทะเบียนนะคะ เราก็จะไม่ได้คีย์ข้อมูลเข้าไปในระบบธก
อืม
อืม
สก็จะมองไม่เห็น
เจ้
เจ้า
พอมองไม่เห็นปุ๊บธกส
า
ก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือตรงนี้ก็
เจ้า
ต้องฝากถึงพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะว่า ให้ มาแจ้งการเพาะปลูกกับทางเกษตรด้วยนะคะไปที่เกษตรอำเภอใกล้บ้านท่านเลยนะคะ
เจ้า
ในเขตที่ตัวเองเพาะปลูกนะคะก็ไปแจ้งได้เลยค่ะ
อืม เจ้าบางคนเปิ่นฮู้อยู่แล้วก่อนที่เปิ่นจะปลูกอะหยังหรือว่าเปิ่นปลูกไปสักหน่อยเปิ่นก็ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้แต่ณตอนนี้เองบางคนบอกว่าอุ้ยบ่ได้ยังบ่มีสมุดเล่มเขียวยังบ่ได้เคยไปแจ้งว่าเฮาเป็นเกษตรกรปลูกอะหยัง
เอาเอกสารไปด้วย ค่ะ
ยังไปได้แม่นก็เจ้า
ค่ะ ไปได้ค่ะมาได้
อ๋อ และ
ค่ะ
แล้วระยะเวลา
มาขึ้นทะเบียนมาขึ้นทะเบียนเกษตรกรก่อน
อ๋อ เจ้า
อืม
มาขึ้นทะเบียนเกษตรกรก่อนแล้วก็ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ต่อเลยเนี่ยค่ะ
อืม เจ้าก็มีขั้นตอนระยะเวลาก็บ่ได้เมินนะเจ้ากว่าที่เฮาจะได้สมุดเล่มเขียวมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะไม่นานค่ะ
เจ้า พืชผลนอกจากข้าวโพดยังมีอย่างอื่นอยู่กับเจ้าที่เอาไปเลี้ยงสัตว์กะเจ้า
ก็อย่างเช่นมันสำปะหลังเนาะ
อื
อืม
มันสำปะหลังก็เอาไปเป็นอาหารสัตว์ได้นะคะแต่
ม
เจ้า
ว่าทางจังหวัดลำพูนเราเนี่ยก็ไม่นิยมปลูกมันสำปะหลัง
เจ้า
อ๋อ
นะคะก็มีน้อยมากนะคะ ก็จะมีอยู่ทางอีสานซะเป็นส่วนใหญ่นะคะอย่างที่อยู่มาก่อนที่อำนาจเจริญนะอันนี้
เจ้า
เกษตรจากอำนาจเจริญนะคะ <laughs> ที่นั่นเนี่ยปลูกเป็นแสนแสนไร่นะคะปลูกมันสำปะหลังนะคะก็เอาไปเป็นอาหารสัตว์แล้วก็ตอนนี้มันสำปะหลังเป็นอาหารคนก็ได้นะ
อืม เจ้า เนาะ
เป็นส่วนหนึ่งค่ะ
เจ้าถามท่านเกษตรเพิ่มเติมแหมสักน้อยหนึ่งยังพี่น้องเกษตรกรที่เปิ่นปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่จะประกันราคาให้เปิ่นเนี้ยมันต้องหนึ่งคนต่อกี่ไร่หรือเฮาจำกัดจำนวนไร่ของแต่ละคนก็เจ้า
ไม่เป็นครอบเป็นครัวเรือนนะคะ
อ๋อ
เป็นครัวเรือนครัวเรือนละไม่เกิน30ไร่ นะคะ
อ๋อ
ครัวเรือนละไม่เกิน30ไร่นะคะแล้วก็จะต้องไม่ซ้ำแปลงทำไมถึงบอกว่าไม่ซ้ำแปลงก็คือการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ย มันจะมีอายุประมาณ120วันเนาะ120วันบางคนอาจจะปลูกช่วงฤดู ฝนแล้วก็มาฤดูทำนาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะปลูกในพื้นที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยก็คือ จะให้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นในรอบหนึ่งปีให้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะไม่ได้ไม่ว่าปลูกแล้วเอามาปลูกอีกเอามาขึ้นทะเบียนอีกก็จะไม่ได้นะคะได้แค่ครั้งเดียวนะคะ
เจ้า เจ้านะก็เป็ด
อืม ปีละครั้งอีเนาะเจ้า
เจ้าให้ได้ปีละครั้งก็เชื่อว่ามีการประกันราคามาพี่น้องเกษตรกรก็ดีอกดีใจอยู่แล้วนะเจ้าเห็นวันนี้ท่านเกษตรลงพื้นที่โตยนะตอนนี้ลงพื้นที่ตีไหนเจ้า
ใช่ค่ะได้ค่ะได้ปีละครั้ง ค่ะ วันนี้อยู่ที่ลี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มีอะไรอย่างตีลี่เจ้าวันนี้
อ๋อที่ลี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจเยอะเลยวันนี้มีอบรมพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ
<laughs>
GAP นะคะ
เจ้า
อืม
แล้วก็ อบรมเกษตรกรแปลงใหญ่นะคะมี2หลักสูตรแล้วก็
อืม
วันนี้จะได้มีโอกาสได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมพี่น้องเกษตรกรที่ทำ เป็น young smart farmer นะคะ
ได้เจ้า
ที่ลี้นะคะซึ่ง อำเภอลี้ของเราเนี่ยเป็นอำเภอที่ห่างไกลนะคะห่างไกลจากลำพูนแต่ว่าเป็นอำเภอที่ มีพื้นที่การเกษตรมากที่สุดของจังหวัดลำพูนนะคะ
อืม
ลำไยเนี่ยก็ปลูกมากที่ลำพูนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็ปลูกมากที่สุดของจังหวัดลำพูนอยู่ที่ลี้นี่เองนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
เจ้า
เป็นพื้นที่ที่สำคัญ ของจังหวัดลำพูนอีกพื้นที่หนึ่งนะคะ
เจ้าวันนี้ก็เลยลงไปเจอพี่น้องเกษตรกรรวมไปถึงกลุ่มรุ่นใหม่อย่าง
ค่ะ
Smart Farmer โตยติลี่เลยนะเจ้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้เจ้าวันนี้ขอบพระคุณจัดนักเลยเจ้าท่านเกษตรจังหวัดลำพูนที่สละเวลาเนาะตอนนี้ลงพื้นที่อยู่ได้มาอู้จากกับหมู่เฮาเกี่ยวกับเรื่องของการประกันราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์วันนี้
ค่ะ
เจ้า
ขอบพระคุณนักๆเลยนะเจา
ค่ะขอเพิ่ม้เติมอีกสักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เจ้าได้เจ้า
เจ้า
<laughs> ค่ะขอเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะในช่วงนี้ทาง ภาคเหนือของเรานะคะก็จะมีปัญหาในเรื่องของฝุ่นละออง PM 2.5 กันเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของทางด้านการเกษตรของเรานะคะเราก็ได้มีการรณรงค์อย่างต่อเนื่องให้กับพี่น้องเกษตรกรในช่วงของการในเรื่องของการลดพื้นที่การเผาในพื้นที่เกษตรนะคะอย่างวันนี้เนี่ยเรามีอบรมทั้งสองหลักสูตรวันนี้เราก็สอดแทรกในเรื่องของการลดพื้นที่การเผา ลดการเผาในพื้นที่การเกษตร ด้วยนะคะก็ช่วยกันนะคะรณรงค์ตรงนี้ก็อยากจะฝากพี่น้อง เกษตรกรหรือทุกๆท่านที่กำลังชมรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือด้วยนะคะยังไงก็ช่วยๆกันคนละไม้คนละมือลด การเผาในพื้นที่โล่งแจ้งในพื้นที่เกษตรเพื่อช่วยกันลด ฝุ่น PM 2.5 ทางภาคเหนือของเราด้วยนะคะ
นี่เดี๋ยวขอถามเพิ่มสักหน่อยนะเจ้าช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะเจ้าเกษตรกร
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ต้องรับมือจะได้พ่องเจ้ากับสภาพอากาศช่วงนี้อะเจ้า
ตอนนี้เนี่ยทางพี่น้องเกษตรกรเนี่ยคือเป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะเรื่องของอากาศเนาะบางทีเราอาจจะควบคุมไม่ได้แต่ว่าพี่น้องเกษตรกรนะคะก็ต้อง
เจ้า
เฝ้าติดตามสถานการณ์เรื่องของการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดแล้วก็เตรียมตัวป้องกันอย่างพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกลำไยเนี่ยก็อาจจะเตรียมการค้ำยัน ไว้นะคะถ้าเราเห็นว่าช่วงนี้จะมีลมพายุ อาจจะเข้ามาในช่วงวันไหนวันที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะเราก็เตรียมเครื่องมือเตรียมค้ำยัน
เจ้า
ผล ไม้ผลของเราไว้ด้วยนะคะก็ขอให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ได้เจ้าถ้ามีโอกาสจะได้เดี๋ยวคงได้อู้จากันแหมนะเจ้า
ยินดีค่ะ
เจ้าวันนี้ขอบพระคุณเจ้าสวัสดีเจ้
สวัสดี
ค่ะขอบพระคุณ
า
เจ้า
เช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้ายินดี